ตอนนี้เหลือแค่ ไม่เท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้มีเวลามาชำเขาเขาก็จะ ย่อยสลายไปนี่คือนะคะ อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะคะ สวยเลยชมพูสวยๆแล้วก็จะเอางูใหญ่นะคะเขาอยู่แบบ ไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่กับต้นนี้นะคะ เราต้องคอยชำเสมอๆถ้าต้นโตนะคะเขาจะโตไม่ค่อยในที่ร่มเกินไป เพราะว่าแสงจะทำให้ใบของเขา เป็นสีสันได้สวยงามเลยนะคะ สวยสดงดงามคือสีสันของเขานะคะต้นไม้ได้นะคะรดได้ทุกอย่างนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ได้หลายกิ่งนะคะได้หลายกิ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะคะ สวยเลยชมพูสวยๆแล้วก็จะเอางูครองบ้านนะคะบ๊ายบายค่ะนะจ๊ะ นี่ นะคะในสีผสมนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชื่อ แต่น้องก็จำชื่อไม่ได้หมด เมื่อก่อนมีน้องมี 40 กว่าสายพันธุ์ จะออกมาได้อย่างสวยเหลืองก็เหลืองสวยเขียวก็เขียวสวย แต่ตอนนี้หน้าฝนอาจจะ สีไม่ค่อยสวยมากนักสักเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูตอนโตกัน ว่าเขาจะงามสวยขนาดไหนนะคะสายพันธุ์หลายสีนะคะชอบอยู่ในที่แสงแดดไม่มากเกินไปนักนะคะ นะคะอย่าอยู่ค่ะนี่ นะคะในสีผสมนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชื่อ แต่น้องก็จำชื่อไม่ได้หมด เมื่อก่อนมีน้องมี 40 กว่าสายพันธุ์ต้นไม้ได้นะคะรดได้ทุกอย่างนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ได้หลายกิ่งนะคะได้หลายกิ่งแล้วนะในที่ร่มเกินไป เพราะว่าแสงจะทำให้ใบของเขา เป็นสีสันได้สวยงามเลยนะคะ สวยสดงดงามคือสีสันของเขานะคะให้นะคะเขาอยู่แบบ ไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่กับต้นนี้นะคะ เราต้องคอยชำเสมอๆถ้าต้นโตนะคะเขาจะโตไม่ค่อยนานปักชำ ง่ายๆนะคะ ใส่ปุ๋ยที่เราทำเองคือน้ำซาวข้าวรดน้ำต้นไม้ได้นะ ไม่ใช่รดแต่พืชผักแต่รด อยู่ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นักนะคะ เขามีอายุนะคะได้แค่1 ปีถ้าเราไม่ปักชำนะคะนี่นะคะ เราก็ปักชำง่ายๆเอาใบให้ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าจะได้คลายน้ำเวลาปักชำเขาก็ยอดออกก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องเอายอดออกนะคะ เขาก็จะได้งามสวยนะคะ นี่กับเจ้าฤาษีผสมต้นไม้ได้นะคะรดได้ทุกอย่างนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ได้หลายกิ่งนะคะได้หลายกิ่งแล้วนะเราอย่า อย่าเอาไปวางที่แสงแดดมากนะคะสวยสดงดงามมีความเชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะเพราะคนโบราณเขาก็เชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะในสีผสมกว่าชนิดสายพันธุ์นะคะเขาก็จะมีสีแตกต่างกันไป นะคะพอโตปุ๊บเราก็ต้องเอามาชำปั๊บ นะคะยอดเราก็ต้องเอาออกนะคะอันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะคะสวยเลยชมพูสวยๆเราก็จะเอาใบให้ออกให้หมดนะคะเพราะว่าจะได้คลายน้ำเวลาปักชำเขาก็เอาใบให้ออกให้หมดนะคะเพราะว่าจะได้คลายน้ำเวลาปักชำเขาก็ให้หมดนะคะเด็ดยอดออกให้หมดนะคะไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไรเราก็ต้องเอายอดออกให้หมดทุกอันเลยนะคะเพราะว่าเขาจะให้หมดนะคะเด็ดยอดออกให้หมดนะคะไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไรเราก็ต้องเอายอดออกให้หมดทุกอันเลยนะคะเพราะว่าเขาจะเราก็มาดูตอนโตกันว่าเขาจะงามสวยขนาดไหนนะ นี่นะคะกับช่องน้ำน้ำบ้านและสวนนะคะตอนนี้ก็กำลังจะ มาทำในสิ่งผสมนะคะกำลังเอาใบของเขาออกนะก็ต้องเอาใบออกให้หมดนะคะเพื่อเราเอาจะคลายน้ำของเขานะคะแล้วก็เอามาปลูกง่ายนะคะต้นนี้แต่ ต้องชำเรื่อยๆอยู่ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นักนะคะ เขามีอายุนะคะได้แค่1 ปีถ้าเราไม่ปักชำนะคะนี่นะคะเราก็ปักชำง่ายๆก็ต้องเอาใบออกให้หมดนะคะเพื่อเราเอาจะคลายน้ำของเขานะคะแล้วก็เอามาปลูกง่ายนะคะต้นนี้แต่ ต้องชำเรื่อยๆสายพันธุ์หลายสีนะคะชอบอยู่ในที่แสงแดดไม่มากเกินไปนักนะคะ นะคะอย่าอยู่ในที่ร่มเกินไปเพราะว่าแสงจะทำให้ใบของเขา เป็นสีสันได้สวยงามเลยนะคะสวยสดงดงามคือสีสันของเขานะคะให้หมดนะคะเด็ดยอดออกให้หมดนะคะไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไรเราก็ต้องเอายอดออกให้หมดทุกอันเลยนะคะเพราะว่าเขาจะได้เจริญเติบโต มากขึ้นนะคะมีหลากหลายสีนะคะแต่เราเอาให้ดูไม่ทั่วถึงนะคะตอนนี้มีน่าจะ14เกินไปต้องปานกลางเท่านั้นรดน้ำอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าต้นนี้เขาชอบน้ำแต่อย่าลดมากเกินไปนะคะเขาจะทำให้เขาเน่าค่ะเพื่อจะ มาปลูกใหม่นะคะเพราะว่าต้องการคลายน้ำนะคะของต้นฤาษีผสมออกนะคะเราการปักชำ ง่ายๆนะคะใส่ปุ๋ยที่เราทำเองคือน้ำซาวข้าวรดน้ำ ต้นไม้ได้นะไม่ใช่รดแต่พืชผักแต่รดก็ต้องเอาใบออกให้หมดนะคะเพื่อเราเอาจะคลายน้ำของเขานะคะแล้วก็เอามาปลูกง่ายนะคะต้นนี้แต่ ต้องชำเรื่อยๆสายพันธุ์หลายสีนะคะชอบอยู่ในที่แสงแดดไม่มากเกินไปนักนะคะ นะคะอย่าอยู่เราอย่า อย่าเอาไปวางที่แสงแดดมากให้หมดนะคะเด็ดยอดออกให้หมดนะคะไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไรเราก็ต้องเอายอดออกให้หมดทุกอันเลยนะคะเพราะว่าเขาจะคะอันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะคะสวยเลยชมพูสวยๆเราก็จะเอานะคะเพื่อจะ มาปลูกใหม่นะคะเพราะว่าต้องการคลายน้ำนะคะของต้นฤาษีผสมออกนะคะ ปลูกง่ายโตไว นะคะโตปุ๊บก็ต้องเอามาชำปั๊บนะจ๊ะเพราะว่าจะทำให้เขาแบบ เอาใบให้ออกให้หมดนะคะเพราะว่าจะได้คลายน้ำเวลาปักชำเขาก็สอนชนิดสายพันธุ์นะคะเขาก็จะมีสีแตกต่างกันไป นะคะพอโตปุ๊บเราก็ต้องเอามาชำปั๊บ นะคะยอดเราก็ต้องเอาออกงานปักชำ ง่ายๆนะคะใส่ปุ๋ยที่เราทำเองคือน้ำซาวข้าวรดน้ำต้นไม้ได้นะไม่ใช่รดแต่พืชผักแต่รดจะออกมาเนี่ยยังสวยเหลืองก็เหลืองสวยเขียวก็เขียวสวยแต่ตอนนี้หน้าฝนอาจจะ สีไม่ค่อยสวยมากนักสักเท่าไหร่นะคะได้นะคะ จากต้นนี้นะคะฤาษีผสมมีหลากหลายสายพันธุ์ร้อยนะคะสวยสดงดงามมีความเชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะเพราะคนโบราณเขาก็เชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะฤาษีผสมยอดออกก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องเอายอดออกนะคะเขาก็จะได้งามสวยนะคะนี่กับเจ้าฤาษีผสมตอนนี้เหลือแค่ ไม่เท่าไหร่แล้วนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีเวลามาชำเขาก็จะ ย่อยสลายไปนี่คือนะคะสวยสดงดงามมีความเชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะเพราะคนโบราณเขาก็เชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะฤาษีผสม เพื่อจะ มาปลูกใหม่นะคะเพราะว่าต้องการคลายน้ำนะคะของต้นฤาษีผสมออกนะคะน้ำคลองบ้านนะคะบ๊ายบายค่ะนะจ๊ะ เราอย่า เอาไปวางที่แสงแดดมากได้เจริญเติบโต มากขึ้นนะคะมีหลากหลายสีนะคะแต่เราเอาให้ดูไม่ทั่วถึงนะคะตอนนี้มีน่าจะ14นะคะ ปลูกง่ายโตไว นะคะโตปุ๊บก็ต้องเอามาชำปั๊บนะจ๊ะเพราะว่าจะทำให้เขาแบบ นะคะสวยสดงดงามมีความเชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะเพราะคนโบราณเขาก็เชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะฤาษีผสมเราก็มาดูตอนโตกันว่าเขาจะงามสวยขนาดไหน นะคะสวยสดงดงามมีความเชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะเพราะคนโบราณเขาก็เชื่อว่าให้ปลูกหน้าบ้านไว้นะคะฤาษีผสมยอดออกก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องเอายอดออกนะคะเขาก็จะได้งามสวยนะคะนี่ เจ้าฤาษีผสมให้หมดนะคะเด็ดยอดออกให้หมดนะคะ ไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไร เราก็ต้องเอายอดออกให้หมดทุกอันเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะให้หมดนะคะเด็ดยอดออกให้หมดนะคะ ไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไร เราก็ต้องเอายอดออกให้หมดทุกอันเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะให้หมดนะคะเด็ดยอดออกให้หมดนะคะ ไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะปลูกต้นอะไร เราก็ต้องเอายอดออกให้หมดทุกอันเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะกว่าชนิดสายพันธุ์นะคะ เขาก็จะมีสีแตกต่างกันไป นะคะ พอโตปุ๊บเราก็ต้องเอามาชำปั๊บ นะคะ ยอดเราก็ต้องเอาออกให้ได้เจริญเติบโต มากขึ้นนะคะ มีหลากหลายสีนะคะ แต่เราเอาให้ดูไม่ทั่วถึงนะคะ ตอนนี้มีน่าจะ 14 เอาใบให้ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าจะได้คลายน้ำ